ลมหนาว เฮ้ย อะไรพี่นุ่ม
ไม่รู้
เสียงอะไร
ไม่รู้ ดังตรงไหนอาจารย์
ไม่รู้ว่าแถวๆกอไผ่นั่นแหละพี่
เหมือนตัวอะไรโดดลงมาจากกอไผ่นะ
เออใช่
สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ ก็เช่นเคยนะครับผมพาพี่พี่ FC เข้ามาในป่านะครับผม วันนี้ผมก็ไม่ได้ไปที่ใหม่แต่อย่างใดนะครับ ผมจะไปดูกระต๊อบของน้องแทนนะครับ ซึ่งวันนี้ก็มีน้องแทนมากับผมเหมือนเดิมนะครับเพราะว่ากระต๊อบหลังนั้นน้องแทนเป็นคนสร้างนะครับผม
สวัสดีครับสวัสดีพี่ FC ทุกท่านครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสเข้าป่ากับพี่หนุ่มอีกแล้วครับทุกคน
ก่อนหน้านี้นะครับเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมา ฝนตกอย่างหนักพายุเข้านะครับลมแรงนะครับผมกับน้องแทนเนี่ยจะไปดูกระต๊อบนะครับ ว่ากระต๊อบมีความเสียหายตรงไหนหรือเปล่าเพราะลมแรงมากนะครับมี กิ่งไม้มีต้นไม้ล้มทับกระต๊อบหรือเปล่านะครับผม ถ้ากระต๊อบ มีความเสียหายเนี่ยเราสองคนจะ ซ่อมแซมมันนะครับผม ไปครับ
โอ้อันตรายนะเนี่ย
น้ำไหวนะอันตรายดิ
โดนตานี่ บอดเลยนะเนี่ย
วันนี้สภาพอากาศค่อนข้างจะอึมครึมนะครับผมฟ้านี่ครึ้มมันตั้งแต่เช้าเลยนะครับอากาศเนี่ยเวลากลางวันมันจะร้อนอบอ้าวนะครับ สักประมาณช่วงเย็นๆใกล้ๆโพเพนะครับ มันก็จะมีฝนตกลงมานะครับผม บางวันเนี่ยตกแรงมากนะครับ พร้อมกับลมที่พัดมาแรงๆนะครับผม อันตรายนะครับเข้าป่าช่วงนี้โดยเฉพาะ ป่าที่มันเป็นป่าไม้ยืนต้น อันตรายมากนะครับแต่ถ้าเป็นป่าไผ่ไม่เท่าไหร่นะครับผมแต่ก็ยังมีความอันตรายอยู่นะครับผมไป Kon Dern Tang กันต่อ ร้อน
พี่ขันรถดิ กิ่งไม้แห้งอันตรายนะนอนป่าช่วงนี้
โดนเข้าไปนี้ถึงกับลืมบ้านเลขที่
โอ้ร้อนเหมือนกันเว้ย
ร้อนนี่
มันอบอ้าวนะพี่หนุ่มนะ แล้วอบอ้าวแบบนี้แหละฝนตกเนี่ย บันไดยังโอเคอยู่ใช่ไหมพี่
โอเค แข็งแรง
ยังแข็งแรงอยู่นะ โอ้ย
บางเลยเว้ย ก็มาถึงกระต๊อบแล้วนะครับกระต๊อบก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีเหมือนเดิมสมบูรณ์ 100% นะครับผมไม่มีอะไรเสียหายนะครับ เรามาถึงปุ๊บเนี่ยฟ้านี่มืดเลยนะครับดูเหมือนฝนจะตกนะครับผม ฟ้าเนี่ยร้องดังตลอดเลยอยู่ฝั่งนู่นนะครับผม คราวก่อนที่ผมมากับน้องแทนนะครับเราไปหาฟืนเอาไว้ฟืนก็ยังอยู่นะครับยังมีให้ใช้อยู่นะครับ แต่ดูแล้วไม่รู้จะพอสำหรับคืนนี้หรือเปล่าเราน่าจะต้องหาเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับผม แต่ว่าพื้นนะครับ ลาเยอะมากนะครับผม มันเหมือนกับว่าหลังคานี่มันไม่ได้กันฝน ทั้งหมดเลยนะครับ
จะมีบางจุดครับพี่
จะมีบางจุดที่มีรอยน้ำหยดลงมานะครับโดยเฉพาะตรงนี้แล้วก็ ตรงนู้นนะครับผมส่วนตรงนี้นะครับดูแล้ว ไม่มีนะครับผมไม่มีรอยน้ำหยดเลยนะครับ ถ้าจะนอนก็นอนได้นะครับผมถึงแม้ฝนตกก็นอนได้นะครับ แต่ยังไงก็ตามถ้าฝนตกเราก็ต้องกางไฟชีตอยู่ดีนะครับผมเพื่อให้ทุกส่วนของกระต๊อบนะครับมันจะได้แห้ง เราเดินไปไหนมาไหน ทำธุระต่างๆมันจะได้สะดวกนะครับผมวางข้าวของมันจะได้สะอาดสะอ้านนะครับ ก็เดี๋ยวต่อไปเราก็คงจะต้องก่อไฟนะครับเพราะยุงเนี่ยเยอะมากนะครับผมบอกเลยยุงเยอะ นะครับช่วงหน้าฝน นะครับยุงมันก็จะเยอะแบบนี้เป็นเรื่องปกตินะครับผม ถ้าใครเข้าป่าก็อย่าลืมพก ยากันยุงนะครับไม่ว่าจะเป็น ชนิดธูปชนิดที่เป็นขดหรือเป็นครีมเป็นเจลทานะครับต้องพกแต่สำหรับผมอาศัยการก่อไฟเอาผมจะไม่ค่อยใช้พวกนี้ผมกลัวนะบอกตรงผมกลัวเพราะเราสูดดมมันเข้าไปเนี่ยมัน ผมว่าน่าจะไม่ดีต่อร่างกายนะครับผมใช้วิธีการก่อไฟแล้วก็ ใช้อุปกรณ์นะครับในการนอนป่าที่มันเซฟเราจากยุงจากแมลงต่างๆนะครับอย่างเช่นเป็นเปลที่มีมุ้งนะครับอันนี้ผมแนะนำมากแล้วก็เปลเนี่ยต้องเป็นเปลที่หนานะครับเปลบางผมไม่แนะนำนะครับเพราะในป่าเนี่ย ยุงมันจะเยอะนะครับเวลาเรานอนเนี่ยถ้าเปลบางเนี่ยยุงมันสามารถที่เจาะทะลุเข้าไปที่ผิวหนังได้เลยนะแม้เราใส่เสื้อหนึ่งชั้นนะครับมันก็เจาะทะลุได้แต่ถ้าเป็นเสื้อกันหนาวหนาๆมันเจาะไม่ได้นะครับมันเจาะไม่ได้แต่ว่าส่วนอื่นๆของร่างกายเราเนี่ย มันก็มีโอกาสที่มันเจาะแล้วก็กัดเราได้อยู่นะครับผมดังนั้นผมเลยแนะนำใช้เปลที่ หนาๆหรือเปลนวมที่เขาเรียกกันแล้วก็มีมุ้ง ปิด ได้อย่างมิดชิดนะครับผมมาเดี๋ยวก่อไฟไล่ยุงก่อนดีกว่าไม่ไหวแล้วนะครับ
มารอบนี้ไม่ต้องไปหา โอ้โห
หนักเหรออาจารย์
โอ้หนัก โคตรหนักเลย
หนักน้ำอมน้ำเปล่า จะเอาฟืนเปียกๆมาอังไฟก่อนนะ
อืม
เอาไว้เนี่ย วิธีการเอาฟืนมาอังไฟนะครับให้มันแห้งเพราะว่าฟืนเนี่ยในป่าช่วงนี้นะครับมันจะอมน้ำนะครับผม นี่เราเรียงเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ เรียงขึ้นมานะครับผม เดี๋ยวความร้อนของไฟเนี่ยมันจะไล่ความชื้นออกไปเองนะครับ ใช้วิธีนี้แหละอยู่ในป่าก็ใช้วิธีนี้แหละนะครับ
มีคมเว้ย มันจับมันจะไหม้ <laughs> ไม่เป็นไรไม่ใช่ของพี่ใช่ไหม โอเค รู้เรื่อง เออ
เข้าท่าเลยพูดน่ารัก เอาเลย มาตะกี้เนี่ย
เว้ยโอ้ ตกใจ
มันร้อนอะไรขนาดนี้วะเนี่ย นะ
มีอะไรไหม
ไม่ใช่ นี่เห็นไหมครับ ฟืนที่เรามาอังไฟไว้นะครับ ไฟมันก็จะค่อยๆไหม้นะครับผมดูความชื้นมันก็จะค่อยๆระบายออกมาเห็นไหมเอ่ย มันระบายออกมาเป็นไอระเหยนะครับผม ถ้าก่อไฟไม่ใช่เอาไฟมาอังเอาฟืนมาอังไฟแบบนี้นะครับถ้าสมมุติว่า ฟืนท่อนใดท่อนหนึ่งนะครับมันหักเป็นไฟไหม้หักเป็นสองท่อนนะครับแล้วก็เอาไปกองรวมกัน ตรงกลางเตาแค่นั้นเองนะครับถ้าฟืนเรามันมากไปเราก็แค่ดับไฟนะครับแล้วก็เอามาเก็บไว้ใช้นะครับผมพอเราเอามาใส่ไฟเนี่ยมันจะได้ติดเลยทีเดียวนะครับผมตอนนี้กับข้าวเราใกล้เสร็จแล้วนะครับผม ก็โพเพแล้วนะครับตอนนี้ ฝนไม่น่าจะหยุดฝนไม่น่าจะตกแล้วแหละเพราะว่าฟ้าเนี่ยไม่ร้องแล้วนะครับผม
ไม่ตก
บรรยากาศดูดิถ้ามาคนเดียวน่าจะวังเวงนะครับ
อืม
ส่วนตรงนี้ผมก็ทำความสะอาดไปแล้วนะครับพื้นตรงนี้นะครับ คืนนี้เราก็คงไม่นอนเพียวๆแบบนี้หรอกเราจะเอาไฟชีทมาปูนะครับ ถึงไงมันก็น่าจะคันดูแล้วนะครับผมดูดิ ลาขึ้นนะครับ ในป่าเนี่ยความชื้นมันสูงนะครับในช่วงหน้าฝนนะครับผม ฟากเนี่ยมันขึ้นราแบบนี้ก็ไม่แปลกนะครับโดยเฉพาะ ที่ที่มันไม่มีคนอยู่นะครับผม
อืม
มันก็จะมีสภาพทรุดโทรม ไปเร็วกว่าปกตินะครับ
เกลือเป็นดอกบุก จืดไปหน่อยพี่
หยุดหน่อยเดี๋ยวไม่ฟัง
มันจะเค็มไปไหมไม่หรอกนะ
ถ้าเค็มไปก็เอาเกลือออกมาหน่อย
นิดเดียว
<laughs> นี่เลยกับข้าวมื้อค่ำมื้อเย็นนะครับมื้อเย็นของผมกับน้องแทนนะครับ
มือเย็นมือเย็น
ก็จะมีน้ำพริกนะครับซึ่งจะกินกับแตงกวานะครับ แล้วก็ต้มจืดวุ้นเส้นใส่ฟักนะครับผม ส่วนอันนี้ก็ซี่โครงหมูทอดอันนี้ของน้องแทนนะครับ นี่เลยนะครับผมมาครับผมมากินข้าวกับเราสองคน บนกระต๊อบกลางป่านะครับผม
อืม
บรรยากาศชุตอนนี้นะครับโพเพแล้วนะครับนี่ดู ครับผมดูบรรยากาศภายนอกกระต๊อบนะครับ มันก็ยังมองเห็นนะในระยะ 10-20 เมตรนะครับผมมองเห็นเรืองๆลางนะครับผม ผมเห็นพี่กินได้ผมก็ดีใจแล้ว
หยอกพี่เล่นนะ ไม่ว่ากันนะ
ไม่ว่ากัน ต้มจึกอร่อย
อร่อยไหม
อร่อย
ไม่อร่อยก็ต้องอร่อย
นุ่มๆ เป็นยังไงพี่หนุ่ม บรรยากาศดีอย่างนี้หาไม่ได้ที่ไหนแล้ว
จะง่วงแล้วพี่หนุ่ม
ง่วงแล้ว
อยากจะนอนแล้ว ตอนที่เรามาถึงอะโอ้โห
บินว่อนอย่างกับเครื่องบินในยุค Pearl Harbor เลย
อยู่เฉยๆไม่ได้เลยบอกเฮ้ย อะไรพี่หนุ่ม
ไม่รู้
เสียงอะไร
ไม่รู้ ดังตรงไหนอาจารย์
ไม่รู้ว่าแถวๆกอไผ่นั่นแหละพี่
เหมือนตัวอะไรโดดลงมาจากกอไผ่นะ
เออใช่
ปกติเรามาไม่เคยได้ยินอะไร
ไม่เคยได้ยิน
ใช่แต่บางที บางช่วงบางตอนอ่ะ มันก็มีสัตว์ออกหากินนะในบางพื้นที่ในจังหวะที่เรามาเราไม่เจอแค่นั้นเอง
อืม ได้ไงพี่ได้ไงได้ไงพี่
ใช่ใช่ใช่
ได้ยินปะ
ได้ยิน ดังแต่แถวนู้น ตัวอะไรวะอาจารย์
ไม่รู้ดิพี่ ก็ไม่เจอตัวมันนะก็ไม่รู้ว่าคือตัวอะไรเนี่ย
นี่
<laughs> ถ้าส่องแล้วเจอตัวมันเนี่ยอาจจะตอบพี่ได้อยู่ เมื่อกี้มันดังทางไหนทางนี้เหรอ
ดังทางนี้ทีหนึ่ง ไอ้ดังทีแรกอะรู้สึกดังบริเวณนี้แหละ
อืมใช่ทีแรก
พอทีที่สองเมื่อกี้เนี่ยตรงนี้ดัง ทางนู้น ไอเสียงดังแล้วมันไม่เจอตัวเนี่ยมันทำให้เรากลัวได้นะ
อืม
ถ้ามันเจอตัวนี่ไม่เท่าไหร่หรอก
โอ้ คิดดูนะพี่ถ้ามาคนเดียวนะ
น่าจะมี <laughs> สะดุ้งอะ
หล่อเลย
หลังจากที่เราสองคนนะครับ กินข้าวเสร็จเราก็ได้จัดเตรียมที่นอนนะครับผมโดยการเอาฟลายชีทเนี่ยมาปูนะครับตั้งแต่ที่ผมบอกไว้ตั้งแต่แรกนะครับผม ก็บรรยากาศยิ่งตกดึกยิ่งรู้สึกเงียบนะครับผม ไม่มีเสียงอะไรเลยยกเว้นเสียงจิ้งหรีดป่านะครับก็ในระหว่างที่เรากำลังนอนพักผ่อนกันเมื่อสักครู่นะครับได้ยินเสียง ไม่รู้ตัวอะไรนะครับโดดลงมาจากกอไผ่ดังมากนะครับผมใกล้ๆตรงนี้เลย นะครับพอทีที่สองก็ดังฝั่งนู่นนะครับ ไม่รู้มันตัวอะไรนะครับผมทุกครั้งที่เรามาก่อนหน้านี้นะครับ เราก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรแบบนี้นะครับผม ก็อาจจะเป็นเพราะช่วงนี้ฝนตก หรือเปล่านะครับ แล้วก็กลิ่นของพวกเราที่มาที่นี่มันอาจจะ หายไปกับสายฝนนะครับผมเพราะฝนเนี่ยมันจะล้างพวกกลิ่นพวกอะไรพวกเนี้ยนะครับผม เขาบอกว่ากลิ่นมนุษย์กลิ่นสุนัขเนี่ยถ้าเข้าไปในป่ามันอยู่ได้นานมากนะครับผมบริเวณไหนที่คนไปบ่อยๆนะครับหรือคนไปก่อไฟอะไรแบบเนี้ย สัตว์มันจะไม่ เข้ามานะครับผม ก็เราก็ไม่ได้มานานแล้วนะครับตั้งแต่ฝนตกพายุเข้านี่เราไม่ได้มาอันนี้ก็ เป็นครั้งล่าสุดที่เราเข้ามานะครับเข้ามาตรวจสภาพกระต๊อบนะครับก็อย่างที่เห็นกันนะครับผม สภาพกระต๊อบก็ปกตินะครับผม การเดินป่าคนเดียวนะครับ หรือนอนป่าคนเดียวได้ยินเสียงอะไรที่ มองไม่เห็นเนี่ยมันจะรู้สึก ผวารู้สึกหลอนเลยนะครับผมรู้สึก สะดุ้งบอกไม่ถูกขนลุกอะไรอย่างนี้นะครับผมแต่ถ้ามาสองคน เราก็จะรู้สึกแบบหนึ่งนะครับผมใจเราจะกล้าขึ้นนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็อยู่ที่ความเคยชินกับ คนที่เขาอยู่ในป่านะครับผม ยิ่งอยู่คนเดียวบ่อย ใจเราก็ยิ่งแข็งนะครับผมอันนี้มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์อยู่แล้วนะครับ ก็ หลังจากนี้เราก็คงจะเข้านอนนะครับผมแต่ว่าผม ก็คงไม่นอนทีเดียวสองคนนะครับผม น่าจะ พากันอยู่เป็นอยู่ยามนะครับผมทุกครั้งที่เราเข้าป่านะครับ ถ้าเข้าป่ามากกว่าหนึ่งคนเราก็จะผลัดกันอยู่เวรอยู่ยามอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเราเนี่ยไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับผม เพราะตามหลักมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับการอยู่ป่านะครับผมก็ ผมจะอยู่ก่อนหรือน้องแทนจะอยู่ก่อนนะอันนั้นค่อยว่ากันอีกทีนะครับผม ก็เดี๋ยวเราสองคนนะครับขออนุญาตเข้านอนก่อนนะครับผม ไว้พรุ่งนี้เช้านะครับ มานั่งดื่มกาแฟ ในกระต๊อบหลังนี้ในป่าแห่งนี้กับเราสองคนนะครับผมราตรีสวัสดิ์ครับ
อ๋อนอนอีกรอบนึงนะ
นี่น่าจะหลับ
น่าจะไม่มีอะไรมาแล้วนะพี่ นะ
นี่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่อยู่เฝ้าให้
โอเคดีเลยพี่
ถ้าพี่ง่วงเมื่อไหร่เดี๋ยวพี่ปลุกนะ
ได้เลยครับ
ปิดไฟก่อนนะ
ปิดเลย ฝนตกตั้งแต่เช้าเลยพี่น้อง
มืดเลยมืดมาแต่เช้าเลย
เมื่อคืนไม่ตกมาตกตอนเช้า
ถ้าเมื่อคืนตกกันน่าดีนอนฟังเสียงฝนตก
บรรยากาศดีไว้เช้านี้ วันนี้น่าจะตกทั้งวันแล้วดูจากสภาพอากาศแล้วนะ
อืม
มืดเลยอ่ะ
นี่ตั้งแต่เช้าเลย เห็ดโคนจะขึ้นหรือเปล่าเนี่ย
น่าจะขึ้นนะพี่เห็นเขาหากันแล้วนะตรงนี้
น่าจะขึ้น ใช่เห็นข้างล่างว่าหาแล้ว
โอ้โหหาทางเรื่อยเลยเว้ย
เอาลงนู้น
เออ ต้มน้ำร้อนแล้วใช่ไหม ไฟน่าจะติดแล้ว
เดี๋ยวแล้ว
ติดแล้วดิ น่าจะติดแล้วนะเอาน้ำอยู่เนี่ยน้ำพอปะ
เนาะ
ใส่เสื้อหมดเลย
อร่อยกินกาแฟ
ตอนเช้านี้มันมา ตั้งดีๆนะพี่
โอเค
ไม่ใช่คว่ำนะคว่ำนี่ไฟดับหมดเลยนะ
<laughs>
ลมหนาว อากาศเย็น อืม มันติดไปแล้วว่าสุกกี่แล้ว
คลิปนี้
อืม
จากคลิปนี้ไปแล้ว
เออ
ที่ไหนกี่บอก
มันมีเหลือเลย มีนิดนึง
สวัสดีครับสวัสดียามเช้านะครับผมเช้านี้เราก็ตื่นมาพร้อมกับฟ้าครึ้มแล้วก็ฝนตกตามมานะครับผมฝนเนี่ยตก หนักขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเช้านี้นะครับผมเราได้ต้มน้ำร้อนชงกาแฟดื่มบอกเลยว่าบรรยากาศดีมากๆนะครับผม ก็นอกจากกาแฟแล้วใน มื้อเช้าของเราในวันนี้ก็จะมีขนมปัง สอดไส้มะเขือเทศแล้วก็ราดด้วยซอสนะครับผมนี่นะครับขนมปังของผมกับน้องแทนนะครับคนละชิ้นนะครับผม ข้างในก็อย่างที่บอกนะครับใส่มะเขือเทศแล้วก็ซอสนะครับผม ซึ่งเราจะทานคู่กับกาแฟนะครับผมเช้านี้ เป็นไงยังง่วงอยู่ไหม
ง่วงอยู่ครับ
<laughs> ก็อยากนอนเลยเจอบรรยากาศแบบนี้นะตื่นมานี่อยากนอนนะครับ
อืม อ๋อบรรยากาศแบบนี้ อยากนอนต่อเลย
เมื่อคืนทั้งคืนเราไม่เจอเลยนะบรรยากาศอยากให้ฝนตกนะเมื่อคืนแต่ไม่ตก
อืม
ดันมาตกตอนเช้าแต่ก็ดีนะครับผมบรรยากาศดีดื่มกาแฟท่ามกลางธรรมชาตินะครับกาแฟอุ่นๆมาครับผมมาดื่มกาแฟบนกระต๊อบในป่า ยามเช้ากลางสายฝนกับเราสองคนนะครับ มืดครึ้มเลยเช้านี้
อืม
ตอนนี้ฝนก็ได้ซาลงแล้วนะครับผมซึ่งเราก็จะออกจากป่าแล้วนะครับแล้วก็ได้ดื่มกาแฟเสร็จแล้วนะครับผมบอกเลยว่า กาแฟร้อนๆหนึ่งแก้วนะครับ ท่ามกลางธรรมชาติแล้วก็บรรยากาศฝนตกแบบนี้บอกเลยว่าดีมากๆนะครับผม ก็รู้สึกว่าสมองโล่งปลอดโปร่งนะครับผมร่างกายได้รีเซ็ตหลายอย่างนะครับผมทำให้เราสมอง โล่งโปร่งคิดอะไรออกง่ายนะครับ ก็เมื่อคืนนะครับเสียงที่เราได้ยิน นะครับแล้วก็ส่องไฟไปเมื่อคืนก็จะดังมาจากฝั่งนู่นนะครับฝั่งนู่นเลยนะครับผม เราส่องไฟไปมาสักพักนะครับ มันก็ดังอีกทีข้างบนนู่นนะครับผม ส่องไปก็ไม่เจอไม่รู้มันตัวอะไรนะครับผมก็เวลาเข้าป่า ถ้าได้ยินเสียงอะไรที่ หาต้นตอได้หรือไม่ได้ก็ตาม เราก็อย่าไปคิดมากนะครับผมแต่เราก็ต้องตื่นตัว ระวังตัวไว้ตลอดเวลานะครับ เพราะว่าในป่าเนี่ยมันมีทั้งสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ มีทั้งสัตว์ ที่ดุร้ายและไม่ดุร้ายนะครับ ต้องระวัง โดยเฉพาะสัตว์เล็กที่มันมีพิษต้องระวังมากนะครับ เพราะว่าพวกเนี้ย เรามองไม่เห็นนะครับ มันอยู่ในซอกในซอยเนี่ยเรามองไม่เห็น เราขยับไปมาเราเดินไปมาจับนู่นจับนี่มันอาจจะทำร้ายเราได้ โดยเฉพาะพวกงูพวกตะขาบอะไรพวกนี้นะครับผมมันจะมีนะครับ แล้วก็สถานที่แบบนี้นะครับกระต๊อบในป่าแบบนี้ ถ้าคนไม่ได้อยู่นานๆพวกสัตว์เนี่ยจะเข้ามาอาศัยอยู่แทนนะครับผมต้องระวังนะครับผม แล้วก็ อีกความเชื่อหนึ่งนะครับ เขาบอกว่าในกระท่อมกระต๊อบ ในป่าหรือจะเป็นบ้าน ลักษณะบ้านก็ตามนะครับ ที่ไม่มีคนอยู่นานๆนะปล่อยร้างไว้นานๆเนี่ยมันจะมี วิญญาณสัมภเวสีหรือ ที่มุสลิมเขาเรียกกันว่ายินนะครับ มาอาศัยอยู่นะครับผม ก็อันนี้ก็เป็นความเชื่อที่ มันมองไม่เห็นนะครับผมแต่สิ่งที่ชัดเจนเลยนะครับ ที่ผมอยากจะ ให้คำนึงถึงมากที่สุดก็คือจะเป็นเรื่องของสัตว์เล็กสัตว์น้อยที่มีพิษ แล้วก็สัตว์ป่าที่ดุร้ายนะครับ อันนี้ผมจะเน้นที่สุดนะครับผมเดี๋ยวเราสองคนก็คงจะเก็บของนะครับ ออกจากป่าแห่งนี้นะครับผม ก็เราไม่ขออะไรมากนะครับ ขอแค่คนละ1ไลค์1แชร์แล้วก็อยากพูดคุยกับเราก็1คอมเมนต์นะครับผมโอเค เราสองคนขอลาพี่ FC ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมบรรยากาศดีมากยังไม่อยากออกจากป่าแห่งนี้เลยนะครับผมแต่ด้วยธุระที่เราต้องทำต่อไม่ว่าจะเป็นการ ตัดวิดีโอเพื่อจะนำไปอัปเดตให้พี่ FC ได้ชมนะครับ ก็เข้าป่าก็จะมีแค่นี้นะครับผมบ๊ายบายครับผมเจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบาย บ๊ายบายยังจ๊ะ
บ๊ายบายครับ
บรรยากาศดีจัดนะครับ ยังไม่อยากกลับเลยอยากจะนอนอีกสักพักแต่ก็ต้องกลับนะครับผม